มาชมกันต่อครับพี่น้อง มานพ Channel ครับ เข้าสู่ช่อง YouTube งานหนึ่งไร่ครับงานหนึ่งไร่ทีมงานของ เถ้าแก่เชษครับ งานหนึ่งไร่ อยู่ในช่วงปรับดินครับ สองร้อยเที่ยวครับ วันนี้ป๋าสายดันครับป๋ากรุยประจำทีม ดันดินปรับระดับ เป็นดิน ดินเหนียว แล้วก็ ดินทรายก็มีครับ อันนี้เป็นเหนียวแดง เหนียวแดงแห้ง เหนียวแดงแห้ง เจอดินเจอดินเหนียวกองครับดินเหนียวกอง ดินเหนียวกอง แตกยากครับดินเหนียวกองแตกยาก ไม่ ต้องค่อยๆค่อยๆแซะไปครับ ค่อยแซะ จริงๆแล้วอย่างเงี้ยมันต้องดึงยาวครับ ดึง ดึงยาวครับมันจะได้ระดับ ถ้าดึงสั้นมันมันไม่ค่อยได้ระดับครับ ตามที่ เคย เคยชนมาครับผม ไล่ระดับความยาวเลย อันนี้ถือว่าตัดหน้ายอดถูกครับตัดยอด คันละยี่สิบบาทครับถือว่าถูกมากเลย ต้องทำครับ เขาต่อราคาแล้วเจ้าของที่เขา ปกติสามสิบ สามสิบนี่ยี่สิบถือว่าลดไปสิบบาท ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ครับ ถือว่าชนไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ แกชนดินได้ สวยใจเย็นครับป๋า ไว้เกษียณแล้วครับ กับทีมงานของเถ้าแก่เชษฐ์ มีงาน ชนก็ชนครับมีงานถมก็ถมครับ ขับรถ หกล้อด้วย เจ้าของเขาคุมงานเลยครับ พอดีเป็นงานเที่ยวครับเจ้าของต้องดู นะไม่ใช่งานเหมาถ้างานเหมาเราตีระดับ ทำตามระดับที่เราขีดไว้ ถือว่าง่ายครับถ้าเป็นงานเหมา อาจจะง่ายครับงานเหมา เรา ตีระดับ ตามจุดตามมุมครับ สี่มุมกับตรงกลางกับข้างครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ